สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ เช้าวันใหม่แบบนี้นะคะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกของเศรษฐกิจ การเงินและการลงทุนกับ Daily Wealth Podcast กันค่ะ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ขานรับจีนโฟกัสเศรษฐกิจโตแบบมีคุณภาพสูง ชี้ว่า จี ดี พี อาจขยายตัวถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ แถลงว่าการที่จีนมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีคุณภาพมากขึ้นแทนการสนใจแต่การเติบโตอย่างรวดเร็วนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี โฆษกของ ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ เขาก็ออกมาบอกนะคะว่าการที่จีนเลือกไม่กำหนดเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับการเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้นั้น นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี และน่าจะช่วยมุ่งเน้นด้านการพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ รวมไปถึงการปรับให้เกิดสมดุล ซึ่งเป็นประเด็นที่ทางของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ เขาก็หารือกับทางการจีนอย่างสร้างสรรค์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานอกจากนี้ค่ะ รายงานจากการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีน หรือ เอ็น พี ซี นะคะ ก็มีการเปิดเผยออกมาว่า รัฐบาลจีนได้กำหนดเป้าหมายของ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ที่ระดับสูงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ โดยจะเน้นการปฏิรูประบบ การคิดค้นนวัตกรรม และการพัฒนาแบบมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้นะคะ ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็ยังบอกด้วยว่าสำหรับรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลกในเดือนมกราคมนั้น ทาง ไอ เอ็ม เอฟ มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนนะคะจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งหมายความว่าเป้าหมายที่ระดับกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ที่จีนตั้งไว้ก็น่าจะบรรลุได้ไม่ยากค่ะทำให้ตลาดหุ้นจีนนะคะ พากันขานรับในทางบวก โดยที่ ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดที่ระดับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสามแปด จุด เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตก็เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ฝั่งของฮ่องกง ฮั่งเส็งนะคะ มีการปิดร่วงลงแรง หกร้อย กว่าจุดค่ะ ที่ระดับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดสอง จุด เนื่องจากได้รับแรงกดดันนะคะ จากการร่วงลงของหุ้นบริษัทเทนเซ็นหลังถูกจีนสั่งปรับในข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดตลาดค่ะ ทางด้านของนิเคอินะคะ ก็ปิดพุ่งไป ห้าร้อย กว่าจุด สู่ระดับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสาม จุด ขานรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ โดยที่นักลงทุนค่ะมีการเข้าซื้อหุ้นในกลุ่มส่งออก หลังค่าเงินเยนมีการอ่อนค่าลงนะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์และตลาดนะคะยังขานรับการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามในกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยค่ะ ทางฝั่งของ Set Index บ้านเรานะคะ ตลาดก็มีการปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งเก้า จุด ลดลงมา ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โดยดัชนีหุ้นไทยนะคะ มีการเคลื่อนไหวในแดนบวกช่วงต้นภาคเช้า หลังจากนั้นก็มีการไหลลงมาแกว่งตัวในแดนลบค่ะ มาต่อกันที่ฝั่งของตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐนะคะ ที่ new high อีกแล้วค่ะ โดยที่ดาวโจนส์นะคะทะยานเกือบ สามร้อย จุด ปิดที่ระดับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ก็ปิดที่ระดับ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จุด และ NASDAQ เองนะคะ ก็มีการปิดลดลงมา ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเก้า จุดค่ะ สาเหตุนะคะ ก็มาจากการที่ประธานาธิบดีสหรัฐนายโจไบเดน ลงนามในกฎหมายแพ็กเกจจะเยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ มูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่งผลให้กลายเป็นกฎหมายสมบูรณ์แบบ และมีผลบังคับใช้ในทันที ท่ามกลางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น อายุ สิบ ปีที่กลับมาแตะระดับ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ก็มีการปิดลดลงเล็กน้อยนะคะ โดยปิดตลาดที่ระดับ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์แปด จุดค่ะ เนื่องจากนักลงทุนนะคะ เทขายหุ้นออกมาเพื่อการทำกำไร ท่ามกลางความวิตกกังวลในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่พุ่งขึ้นอีกครั้ง แต่ตลาดนะคะ ก็ยังคงปรับตัวขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนมาจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะ ฝั่งของสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะคะ มีการปิดลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หกสิบห้าจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เนื่องจากนักลงทุนมีการเทขายทำกำไรออกมา หลังจากราคาทะยานขึ้นก่อนหน้านี้จากความเชื่อมั่นที่ว่าความต้องการน้ำมันเบนซินเพิ่มมากขึ้นในสหรัฐ จะช่วยหนุนราคาน้ำมันดิบให้พุ่งขึ้นนะคะ ฝั่งของทองคำค่ะ ก็มีการปิดปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้าจุดแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากถูกกดดันจากการที่ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้น รวมไปถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ที่ปรับตัวขึ้นด้วยค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนประจำสัปดาห์นี้นะคะ แม้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะปรับตัวขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แต่กลุ่มเทคโนโลยียังถูกเทขายอย่างต่อเนื่องนะคะ และอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องความกังวลในเรื่องความผันผวนนะคะ สัปดาห์นี้น่าจะลดลงแล้วค่ะ ขณะที่แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ น่าจะยังคงมีอยู่ และอาจจะกดดันตลาดหุ้นได้ แต่เราคาดว่าแรงกดดันจะลดลงเนื่องจากระดับมูลค่าของหลักทรัพย์ที่ปรับลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญ และการเพิ่มขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลน่าจะจำกัด เรายังคงแนะนำนะคะ ให้นักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้ ลงทุนในระยะยาวได้ หรือยังไม่มีหุ้นกลุ่มเติบโต หรือกลุ่มเทคโนโลยีอยู่ในพอร์ตโฟลิโอนะคะ สามารถที่จะหาจังหวะในการทยอยเข้าสะสมกองทุนในกลุ่มนี้ได้ค่ะ เนื่องจากเรายังคงมองว่าความผันผวนน่าจะลดลงแล้วนะคะ และระดับราคาของหุ้นกลุ่มนี้เริ่มมี valuation ที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า ขณะที่ภาพรวมของตราสารทุนในปีนี้นะคะ ก็ยังแนวโน้มดีอย่างต่อเนื่องจากนโยบายของภาครัฐและนโยบายทางด้านการเงินค่ะ เรายังคงแนะนำให้ Buy on Dip นะคะสำหรับกองทุน Principal G O P กองทุน M China กองทุน เอ็ม เอ Tech และกองทุน ที เอ็ม บี อี เอส Gino ค่ะ และก็ให้ถือกองทุนในเรื่องของเวียดนามนะคะสำหรับกองทุน Principal Vietnam Equity เอาไว้ เพื่อการปรับพอร์ตโฟลิโอในอนาคตค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast ประจำวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ